สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับไพ่ เอฟ ซี ครับมารับชมต่องวดนะครับพี่น้อง กับเซียนพิมายกับงวดที่แล้วนี่สามตัวนะครับเนาะแปดเจ็ดสาม ครับท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี นะครับมารับชมต่องวดนะครับเพราะว่าเพิ่นส่งตัวเลขให้พ่อแต้ม นะครับงวดที่ผ่านมาแปดเจ็ดสามตรงๆครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านพ่อแต้มนะครับพี่น้องนะครับเนาะเข้าไปชมไปฟังนำกันครับบางงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เพิ่นได้มาแล้วว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะครับเนาะครับเอามาชมมาฟังนำกัน เอาคุณพ่อแต้มกำลังเปิดตำรา ครับ อากาศ ร้อนครับท่านผู้ชมครับ ปลายเมษาเอ่อปลายมีนาต้นเมษาบ้านเฮาฮ้อนอากาศฮ้อนหลายครับ นะครับเนาะ ว่าเพิ่นกำลังเปิดตำราอยู่พี่น้องเซียนพิมาย นี่ครับ
ครับ
ได้พอ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม เซียนพิมาย นะครับ แปดเจ็ดสามตรงๆ นี่ครับท่านผู้ชม แปดเจ็ดสาม นะครับท่านผู้ชม นะครับ แปดเจ็ดสามตรงๆเอานี่ครับท่านผู้ชม มึงชัดๆนะพี่น้องเนาะ แปดเจ็ดสามตรงๆ เซียนพิมายนะครับเนาะสายพอแต้มมันส่งมาให้ เอาสวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อากาศร้อนนะพ่อเนาะ
โอ้
ครับ
คือฮอดเดือนหาเฮงเลย
อ่า ครับเอามารับชม เพิ่นส่งมาแล้วเนาะพ่อ
ครับส่งมาแล้วครับ
ได้ต่องวดนะครับเนาะ
เออ แต่ว่าเพิ่นให้มาชุดเต็มก่อน
ชุดเต็มมาพ่อ
ครับจะยังไม่สรุปโค้งสุดท้ายอยู่
ครับสามตัวเพิ่นให้มานำมาพ่อหรือจังได
บ่บ่สามตัวยังบ่ให้
สามตัวยังท่านได้ให้นะพ่อเนาะ
ให้แต่สองตัวแม่นครับ
เอาเพิ่นให้ ชุดบนล่างมาคือเก่า
บนล่างบน
เซียนพิมายครับท่านผู้ชม
เอาเลขติดก่อนเนาะเลขติดภายในมาเนาะ
ครับ
เลขติดบนล่าง
เจ็ดแปด เก้าสามสี่หกหนึ่งเลขติดบนล่าง
ครับบ่เบิ่งอะไรดอกเลขติดเฮาทาจับคู่รถ
อ่า ครับพ่อ เอาคนไหนมั่งสีเนาะครับเนาะ
ครับเฮาเพิ่นให้มาสิเฮาก็เขียนไปจังซี่ เพราะว่าเพื่อ เอฟ ซี มักได้นี่เนาะ
ครับ
บน เจ็ดหนึ่ง ห้า เจ็ดหก มีส่วนเด้อนี่เด้อมีส่วนนะเด้อ
ครับแปดหนึ่ง แปดหนึ่งนี่ก็ตรงกับเซียนเชวานท่านผู้ชม แปดหนึ่งแปดห้า แปดหก
ครับสีหางแค่นี้ละ
ครับ หกบพ
เออหกหาง
หกคู่ครับชุดบน
หกคู่
ของเพิ่นเน้นตรงๆบ่พอ
ตรงๆนี่เขาตรงๆเลยหมด
อืม โอ้ตอนงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นเด่นไม่คักนะครับแล้ววิ่งเจ็ดเจ็ดสามแปดเจ็ดสาม
นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวรอรอโค้งสุดท้ายมันจีเน้นๆมา
ครับ ชุดล่าง แต่ว่าเพิ่นก็ยังท่านได้บอกว่าบนวิ่งตัวใดล่างวิ่งตัวใดบ่พอ
แม่นเลขวิ่งยังบ่ได้เลขสามตัวยังบ่ได้
ครับ ชุดล่างสี่เก้า สี่ศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ หกเก้า หกศูนย์
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายผมมาว่ากันอีก
ครับ
อันนี้เนาะ
ครับพ่อ
นาทีละเขียนเร็วดิ
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับของงวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วนี่อันนี้เพิ่นตัดให้โค้งสุดท้ายบ่พ่อ
แม่นครบนี่ดิโค้งสุดท้าย
อืมโค้งสุดท้ายเหลือแค่สามคู่
ครับ
สามตัวแปดเจ็ดสาม เนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับเซียนพิมายพี่น้องครับ ให้พ่อแต้มมาตองงวดแหละครับงวดที่ผ่านมาแปดเจ็ดสามตรงๆเจ็ดสามตรงๆเนาะครับเนาะครับงวดที่เพิ่นมาชุดบนเลขติดเพิ่นมานะครับบนล่างเจ็ดแปดเก้าสามสี่หกหนึ่งอันนี้เป็นเลขติดอ่าท่านใดบ่นะครับ ผ่านไปกันเลยเด้อพี่น้องเด้อครับมาเบิ่งพี่ครับชุดบนหกคู่ชมครับแคปหน้าจอเด้อครับผมนี่ครับผมเซียนพิมายเนาะครับเนาะกับชุดบนให้มาแล้วชุดล่างครับสามตัวรอก่อนครับพอแต่มันว่าเพิ่นยังท่านได้ส่งให้นะครับเนาะบน เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกนะครับ ชุดล่าง สี่เก้า สี่ศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ หกเก้า หกศูนย์นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชมนะครับเนาะครับเอาก็ขอบคุณเซียนพิมายนะพอเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
ครับขอบคุณพอแต้มนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าสายพอแต้มเพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะครับผม เอาแคปหน้าจออีกรอบ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นท่านได้เน้นบ่พอนี่นี่
ยังยังยังโมเน้นครับ
ยังท่านได้เน้นให้เด้อครับผม
ยังโค้งสุดท้ายก็ยังให้มากสิละเน้นๆมากสิละ
ครับโค้งสุดท้ายเพิ่นก็จะเน้นมาให้จังซี่เนาะพ่อ
แม่นครับ
โอ้ครับถ้าได้มาหาพอแต้มเนาะครับท่านผู้ชมครับจังโค้งสุดท้ายจังมารับชมน้ำกันอีกที่หนึ่ง นี่ครับชุดที่เพิ่นให้ตองวดนี่ครับพี่น้อง บนหกคู่ล่างหกคู่เพิ่นเน้นตรงๆว่าพ่อ
ตรงๆเลย
เน้นตรงๆนะครับเนาะชุดบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับเซียนพิมาย นะครับท่านผู้ชม อ๋อ ครับตามนี้ นะครับท่านผู้ชมเอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องโทรศัพท์เครื่องฮอนพี่น้องครับทายไปกระตัดไปเนาะครับท่านผู้ชม <laughs> ทายไปน้ำมันฮอนไปพี่น้องอากาศฮอนครับโทรศัพท์กระตัดไปน้ำครับเอาพอกันคลิปหน้านะพอขอบคุณครับสวัสดีครับ